สวัสดีครับ ผมบอยสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่ คันนี้ผมจัดให้โคตรสุดครับผมออกใหม่ป้ายแดงนะคันนี้นะสภาพใหม่กริบเลยครับ ดาวน์ห้าบาทผ่อน ห้าพัน กว่าตลอดทั้งปีครับพี่ ให้เฉพาะสิบสายแรกที่โทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ หรือ add ไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค เค นะครับผมนะ อย่าลืมแชร์นะครับผมขอคนละหนึ่งแชร์แล้วแคปหน้าจอเป็นหลักฐานไว้เลยนะครับพี่นะ คันนี้คุณลูกค้าโคตรสุดครับ MG ไซส์ใหญ่ยักษ์นะครับ ที่กำลังเป็นมาแรงฮอตสุดๆในร้านนี้เลยนะครับนะแล้วตัวนี้เป็นตัวปี หกสาม นะครับพูดง่ายๆคือรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นั่นเองนะครับนะรถปีเดียวไม่หมื่นเดียวครับ สภาพใหม่ป้ายแดงกริบดูแลเหมือนป้ายแดงกริบนะครับนะคันนี้นะพี่ออกใหม่ป้ายแดงครับราคาอยู่ที่ แปดแสนกว่านะครับ ตัวนี้ต้องเป็นตัวท็อปเลยนะ ถ้าท็อปสุดกว่านี้เป็นแค่ขับสี่แค่นั้นเอง ตัวนี้เป็นรองแค่ขับสี่ไม่งั้นก็คือท็อปสุดแล้วครับ ต้องขอบอกนะออกใหม่ป้ายแดง แปดแสนกว่า คือตีไป เก้าแสนเลย ดาวน์ สองแสนผ่อนเป็นหมื่นครับคันนี้ออกใหม่ป้ายแดงนะ แต่วันนี้ผมให้พี่ดาวน์แค่ ห้า บาทครับ ผ่อน แปด เก้าพัน ตลอดสัญญาไปเลยนะครับนะ และถ้าใครโทรหาผมสิสายแรกก็ปีนี้ปีจัดไปครับ งวด ห้า หกพัน กว่า ตลอดทั้งปีครับพี่ ราคาผมขายแค่ ห้าแสนกว่าเองนะ รถปีเดียวพี่คิดดูออกใหม่ป้ายแดง เก้าแสนครับ แต่พี่ออกกับผม ห้าแสนกว่าครับ และ ห้าแสนไม่ใช่ ห้าแสนปลาย ห้าแสนกลางด้วย ห้าแสนต้น อ่า นะคันนี้นะ อ่ะเรามาดูที่ห้องเครื่องหน่อยพี่ รถรถเดิมๆเลยครับ ลูกค้าเอามาเปลี่ยนนะ สวยกิฟสวยกิฟครับ รับประกันนะครับ เครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยครับ จังหวัดไหนก็ออกได้นะ นะครับ ล่าสุดสงขลานะครับ เชียงใหม่ก็ออกไปแล้วมีปัญหา ผมดูแลทั่วประเทศครับ เพราะผมมั่นใจว่าศูนย์ MG มีทั่วประเทศ พี่เอาเข้าศูนย์เลยครับ ค่าแรงค่าไหลมีปัญหาผมดูแลให้หมดเลยครับพี่ และถ้ามีปัญหานะ ผมมีรถให้ใช้งานระหว่างซ่อม ถ้าซ่อมเกิน สิบห้า วันผมจ่ายค่างวดให้ด้วย ซื้อไปไม่ได้ขับก็ไม่ต้องจ่ายครับงวดรถอ่ะ นี่ครับพี่ แล้วในเรื่องของบอดี้รอบคันนะครับ สบายใจได้ครับ รถทุกคันของผม สภาพป้ายแดงทุกอย่างเหมือนป้ายแดงเลยนะ ก็คือไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่เอาง่ายๆไร้ตำหนิครับผมนะ แค่มีการใช้งานมาแค่นั้นเองนะครับนะ คันนี้ครับบอกเลยว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์โคตรสวยเลยพี่ รถตัวนี้ออปชั่นคือมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู ไฟมัน บันเทิงมากนะคันนี้นะนี่ครับเราใช้งานง่ายครับเหมือนรถเอเชียบ้านเราเลยพี่ แล้วแบรนด์ MG ตอนนี้กำลังมาดังมากนะครับ ดูออปชั่นที่ให้มาครับไฟ daylight ครับไฟโปรเจคเตอร์ครับพี่โคตรสุด คันนี้ผมบอกว่าโคตรสุดนะครับนะ สเกิร์ตครับกระจังหน้าใหญ่แล้ว ตรงนี้นะถ้าเป็นโครเมียมนะโคตรหล่อเลยผมบอกเลยนะ คันนี้ครับแม็กครับมาจากโรงงานครับเดิมๆครับพี่ตัวนี้นะ กระจกนี่ครับมาพร้อมไฟเลี้ยวบ่งบอกถึงตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ มาพร้อมโครเมียมด้วยนะครับบันไดนะครับบันไดมาพร้อมนะครับนี่ครับสัญลักษณ์ชัดเจนทุกอย่างครับ แล้วดูไฟท้ายเขายังสวยอ่ะยิ่งโคตรสวยครับ มีจ้องมีกอมีทุกอย่างครบ บันไดมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย คือมีน้อยนะครับ รถที่มีเซ็นเซอร์แล้วมีกล้องมาให้พร้อมเนี่ยมีน้อย MG ขึ้นชื่อว่าออปชั่นให้เต็มอยู่แล้ว เพราะน้องใหม่ไฟแรงนะครับ ดูครับแมสไลเนอร์ข้างหลังครับ ไม่มีผ่านการใช้งานใดๆเลยนะพี่นะ สวยๆครับผมไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของนั่งคนหลังกันบ้างว่าจะใหญ่ขนาดไหน พี่ผมบอกเลยนะพี่หาไม่ได้แล้วนะรถสี่ประตูที่จะแบบโอ้โห มันกว้างสมชื่อจริงๆดูดิเหลือโคตรเยอะดูดิ นี่เหลือเยอะมากเลยอะ โอ้โหโคตรสบาย แอร์หลังพร้อมนะครับแล้ววัสดุเขาตรงนี้เป็นนงเป็นหนังนะมันให้ความรู้สึกดีนะเนี่ยนะ นะครับรถเนี่ยตกแต่งมาสวยนะ MG นี่เฉพาะแล้วขายดีนะครับนะ อืมออกใหม่ป้ายแดงพี่บอกเลยทุกรุ่นอ่ะสี่ประตูออโต้ทุกวันนี้เป็นล้านครับ MG ขาย เก้าแสนนี่ถูกแล้วนะแล้ววันนี้ผมมาขายพี่ ห้าแสนกว่าบาทนะและปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบรถปีเดียวไม่หมื่นเดียวคิดครับคิดนะอ่ะ โอเคครับพี่เดี๋ยวมาในเรื่องของภายในกันบ้างครับนี่ครับเกียร์ออโต้เลยครับพี่นะท็อปกว่านี้ก็แค่ขับสี่นะ นี่ครับอย่าเบรกสตาร์ทเลยยังไงนี่ครับ จอครับโคตรกว้างโอ้โหโคตรสุดมีกล้องหลังด้วยนะนี่ครับมีกล้องหลังด้วยแล้วหมุนด้วยหมุนได้ด้วยเป็นไงนะครับออปชั่นให้มาเหลือๆให้มาเหลือๆครับเป็นไงพี่นี่แหละคือรถราคา เก้าแสน เกือบล้านนี่คือรถราคา เก้าแสน เกือบล้านครับพี่มันจะเป็นอย่างนี้แหละผมบอกเลยนะครับนะ คือสวยมากสุดมากครับสามารถตั้งค่าต่างๆนานาได้เล่นยูทูบเอ้ยเล่นบลูทูธได้ด้วยนะครับนะเฮ้ยคือสุดนะจริงๆคือสุดมากนะครับผมนะจริงโอ้โห คือให้มาเยอะครับวัสดุต่างๆคือดีงามครับดูดูครับอยู่กันครบครับดูเอกสารครบครับครบหมดครับพี่ครบครับนี่นะครับเล่มนะมือเดียวครับหล่อๆไปเลยภาษี สองพัน โคตรถูกนะ สี่ประตูครับ อยากได้ด่วนมีคันเดียวด้วยนะผมบอกเลยหาไม่ได้อีกแล้วให้ดูไมค์หน่อยพี่ไมค์ครับ หมื่นสองพัน ครับไฟไม่มีโชว์ครับไมค์กิฟนี่ให้ดู โอ้โหอย่างสวยอย่างสวยครับพี่นะ ผมบอกเลยครับให้ไวเลยครับพี่ใครกำลังมองหาสี่ประตูนะคือนี้คือที่สุดแล้วแล้วเกียร์ออโต้ขับโคตรสะดวกสบายด้วยนะครับนะออกใหม่ป้ายแดงราคาประมาณ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทประมาณนี้ดาว สองแสน กว่าผ่อนหมื่นกว่าแต่วันนี้ผมให้พี่ดาวห้าบาทผ่อน แปด เก้าพัน ตลอดสัญญานะครับแต่ใครโทรหาผมสินสายแรกที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ หรือ add ไลน์ไปที่ แอท พี โอ พี เค เค นะครับนะอย่าลืมแคปหน้าจอแล้วแชร์ให้ผมหนึ่งกลุ่มนะครับหรือแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับนะเอาไปเลยครับพี่ผ่อนคนละครึ่งนะครับเหลือเงินกลับบ้าน ห้าหมื่น ก็ได้นะคันนี้นะเป็นไงไม่ต้องใช้เงินแล้วเงินกลับบ้าน ห้าหมื่น งวดก็อยู่ เก้าพัน กว่าไม่ถึงหมื่นอยู่ดีถ้าเงินกลับบ้าน ห้าหมื่น นะก็ให้เลือกเลยครับว่าจะเอาช่วยดาวหรือช่วยผ่อนนะครับพี่นะเหมือนที่บอกครับคันนี้ยังไม่ถูกใจน้องอยากได้แบรนด์หลักดูครับรถโล่งนะตอนนี้รถเริ่มโล่งนะขายเยอะจัดนะครับนี่สี่ประตูครับสี่ประตูลูกค้ากำลังจะรับเป็นไงพี่มีมีมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อปีสิบเจ็ดด้วยครับออกใหม่ป้ายแดง เก้าแสน ผมขายให้เขา หกแสน กว่าครับ ผมมันสุดพี่นะสนใจนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับถ้าของบนส่วนตัวก็ Pop Eye สามเหลี่ยมออโต้ที่เป็นภาษาไทยถ้าของบริษัทก็สามเหลี่ยมออโต้ที่เป็นภาษาไทยนะครับเราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยนะครับพี่นะสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อผมเข้ามารถทุกคันการันตีให้หมดเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ